สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้มาเป็น Lauriel นะครับโอ้ skin นี้ทำไมมันแลดูตัวเล็กๆเนาะ โอเคเราจะอัพหนึ่งมาเคลียร์ creep เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว Lauriel นี่เป็นตัวที่เคลียร์ creep ประมาณแบบปานกลางครับเพราะ skill หนึ่งมันปล่อยโดนได้ เขาเรียกว่าไงนะสองที่แล้วก็ถ้าโดนในแนวยาวยิงดิกเวล2โดนต่อแล้ว <laughs> ใจเย็นก่อนนะครับ Lauriel patch นี้นี่ไม่ได้รับความนิยมใดๆทั้งนั้นนะมาตั้งนานแล้วนะครับผม ก็ยังเป็น mage ตก meta เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าถ้าเรามีของหน่อยเนี่ยหรือว่าไม่ก็หาจังหวะดีๆมันยังเล่นได้นะครับผมเพียงแต่มันเล่นยากมากๆเฮ้ยมีพลโดนมีโครนโดนว่ะ ชึบอีกนิกโอ้ยไม่ได้ว่าวละ Lauriel นะครับห้ามใช้ skill 2ว่าวนะครับใน teamfight ไม่งั้นจะตายได้นะเพราะว่า skill 2ถ้าหากเราใช้ว่าวเนี่ยมันจะ cooldown ช้าพอมัน cooldown ช้าเนี่ยเราไม่มี skill dash เนี่ยเราตายได้ง่ายๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามใช้ skill 2เนี่ย dash ให้โดนนะครับผมอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมันก็จะลด cooldown ให้นะครับผมประมาณนี้เนาะถ้าเปิด ulti ก็จะเร็วกว่านี้ไอ้อีกนิกโอ้โหตอนเราดียังเลย แล้วถามว่ามันตัวมันแรงไหมผมมองว่าต้นเกมอ่ะมันถือเป็น mage ตัวหนึ่งที่ skill ค่อนข้างแรงแรงในระดับหนึ่งเลยนะ Lauriel ไม่ได้เบามากนะครับ มี first blood จากเลนล่างนะครับผมตอนนี้เรายังไม่เดินเกมอะไรมากเราออก Phoenix Tear ปุ๊บเราจะขึ้นเป็นรองเท้าก่อนเลยเพื่อให้เราวิ่งเร็วนะแล้วก็กันสถานะซึ่งมันจำเป็นมากๆตัว Lauriel เนี่ย สำคัญคือมัน โดนสถานะไม่ได้นะตัวนี้โดนสถานะอะไรนิดๆหน่อยๆก็ มันจะเล่นยากนะครับผมประมาณนั้นก็เลยต้องใช้เป็นรองเท้ากันสถานะก่อน เฮ้ยชึบไปเอาคลิปเฮ้ยมูลาดมาพอดีเลยกำเราโดนแวนตีฟรี แอนเน็ต skill มาด้วยเดี๋ยวได้รองเท้าก่อนครับเราจะวิ่งเร็วขึ้นมันเป็นตัวที่วิ่งช้านะครับผมค่อนข้างอึดอัดเลยทีเดียวเอาแล้วกลางเราเคลียร์ creep กลางไปแล้วให้เราอยู่เอารับ creep บนเลยนะครับเพราะว่าไม่งั้นเราจะจนครับ แล้วเข้าไปปุ๊บ skill หนึ่งทียังไม่มี ulti นะครับมันไม่ได้เมื่อกี้ ได้แค่ตอดหนึ่งทีสองที พยายาม dash ข้างๆก็ได้ถ้าสมมุติไม่อยากเข้าไปนะครับเนี่ย dash ข้างๆนี้มันก็ติดเหมือนกันนะ skill 2เนี่ย เพราะถ้าสมมุติเรา dash ตรงๆแล้วเราออกไม่ได้มันจะซวยเอานะครับในบางจังหวะเป็นตัวที่ต้องดูจังหวะเยอะด้วยว่าตรงไหนมันเข้าได้ไหมอะไรเข้าไม่ได้อะไรยังไงนะครับผมและยอนครับผม stun แวนไปหนึ่งทีช็อตนี้ผม flicker ulti เปิด ฮึบ dash ใส่แวนปับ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 ตอนนี้ยังลด cooldown ไม่เยอะครับผมแต่ยังได้อยู่ปับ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 ฮึบปุ๊บสวยงามครับผมเมื่อกี้เรา dash ใส่แวนไม่ถึงนะผมก็เลยต้องใช้ flicker ต่อระยะเพื่อไป dash ให้ถึงนะครับผมก็จะได้เป็นแบบเมื่อกี้เนี่ยเราพยายาม dash เยอะๆปุ๊บมันได้ลด cooldown นะ skill เอาเป็น Devil เพราะว่าตอนเปิด ulti เนี่ย Devil ทำงานเราจะถึกขึ้นนะครับมันจะช่วยทำให้เรา ได้ skill ประมาณเฮ้ยมูลาดมาข้างๆระวังนะ อย่าไปโดนตอดเลือดเพราะเราต้องใช้เลือดในการเดินเกมต่อโดนตอดไม่ได้ ชึบ ตอนนี้ลด cooldown ยังไม่เยอะมันอาจจะยังไม่เห็นผลทุกคนต้องรอมันลด cooldown เยอะๆก่อน ใครที่ออกเป็นเซตนี้เนี่ยแนะนำว่าให้ออกเป็นเราต้องดูอย่างโออามากินะครับสมมุติว่าเขามีส่วนผสมของไอเนี่ย Magic Ring ให้เราออกเป็น Magic Ring ก่อนเพราะว่ามันจะได้ลด cooldown นะครับผม Magic Ring ไม่ได้ลด cooldown 10เนาะเฮ้ย อีกนิดเหรอ ฆ่าแม่งเลยฆ่าแม่งเลย ไม่อยู่ในวงครับผมช็อตนี้พยายามอยู่ในวงครับฮึบ ฮึบโอเค พยายามอยู่ในวงครับ เฮ้ย dash ไม่โดนเมื่อกี้สวยแล้วไง เขาก็ไม่กล้าเข้าเราเหมือนกันเมื่อกี้ 2-1 นะแต่ว่าเลือดเขา low ด้วยเราก็ยังได้อยู่นะครับ โอเมจะตายฮึบ ตายบอกว่าเอ้ยตายพอดีเลยสวยงามนึกว่ายังไม่ตายแล้วเพื่อนเมื่อกี้เอ้ยโอเคเรากลับก่อนนะครับ นี่นะครับเราออกเป็น Aegis ใช่ไหม Aegis มีส่วนผสมของ Platinum Gauntlet ซึ่ง Platinum Gauntlet เนี่ยมันมีลด cooldown นะครับผม 10% ให้เราออกเป็น Platinum Gauntlet ก่อนแล้วเราก็ไปขึ้น Magic Ring ครับแล้วเดี๋ยว Magic Ring จะไปผสมเป็นโออามากิแล้ว Platinum Gauntlet จะไปผสมเป็น Aegis นะครับซึ่ง มันไม่ต้องกลัวเสียดายเพราะว่ายังไงมันก็ผสมกันอยู่แล้วแต่ว่าการที่เรารัดมาออกอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราได้ลด cooldown ไวขึ้นเพราะตัวเราเรียกมันเพิ่งลด cooldown นะครับตอนนี้เราก็ได้มา 20% แล้วบวกกับ rune ผมอีก 7% เป็น 27 นะครับโดยไม่ต้องมี buff ฟ้านะครับซึ่งก็จะไวกว่าแบบเราไปออกตรงๆเนาะเอา skill ไม่โดนนกเฉยเลยชิบหาย skill ไม่โดนนะ ชึบเฮ้ยมูหลาดมาเพื่อนมันไม่มี stat หรอเมื่อกี้เกือบโดนมันฟันหน้าแหกเฮ้ยรออลิสใบแล้วเข้าสิครับรออะไร เข้าสิครับรออะไร dash รัวๆโอ้โหโดน stun เนี่ยมันแพ้ stun นะตัวมันเป็นงี้แหละ ชิบหายเยอะจัดเยอะเกินออกแล้วไม่เอาไม่เล่นด้วยแล้วเยอะเกิน ออกไม่ไหวไม่ไหวเยอะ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 อยู่ต่อตายแน่นอน คีร่าอย่าเพิ่งเคลียร์ creep กลางได้ปะรอเราไปด้วยดิเราจะเอาตังค์อ่ะ ผมบอกตลอดนะในคลิปว่าเวลา mage เดินมาอย่าเพิ่งเคลียร์ creep กลางอ่ะแต่ก็ไม่ เวลาผมเล่นเองผมก็โดนเคลียร์เหมือนกันอ่ะแต่ผมไม่เคลียร์คนอื่นทำไมไม่เคยมีคนอื่นแบบรอเราบ้างเลยว่าเรานี่รอคนอื่นตลอดนะ เฮ้ยจิ๊บโอ้โหจิ๊บกี่ตัวเนี่ย สวยแล้วสวยแล้วอย่า dash มามูลาดโอเคมูลาด dash ไม่โดนเราชึบถอยยังไม่เอานะครับถ้าผมเอาจริงๆผมใส่แล้ว แต่ผมมันน่าเอามากจนนะผมรอ skill 2อยู่ปรับเข้าไปเปิด นี่ไงยังไงล่ะแตกอีกนิกจ๋าลุงอีกนิกลุงจะรอดไปได้ยังไงลุงรอดไปแล้วผมมันเข้าพุ่มหญ้าวิธีการแก้ทางเราเลี้ยวคือการทำยังไงก็ได้ให้เขามองไม่เห็นเรานะครับ ซึ่งมันจะทำให้ เดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อนมันจะทำให้เรา skill 2ไม่ได้ไงพอเรามองไม่เห็นเขาเราจะ skill 2ไม่ติดเขางงปะไม่งงเนาะ ปุ๊บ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  ulti ไม่มีว่ะ ulti ไม่มีเป็นตัวหนึ่งที่ทำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะมันต้องมี ulti มันถึงจะเก่ง วายออกก่อนมูลาดมา skill 2ใส่ creep ไปใจเย็นนะโอเมนมาโอ้โดนขังด้วยต้องสู้แล้วช็อตนี้ไม่สู้ก็ตาย สู้ก็ตาย mana หมดชิบหายเป็นตัวหนึ่งที่ mana หมดก็ร่วงเหมือนกัน flicker ออกตายอยู่ดีแหละไม่น่า flicker เลยflicker ทำไมวะ เมื่อกี้เรามีปัญหากับ mana นะครับ mana ไม่พอนะครับผม <laughs> เลยไม่สามารถต่อได้ ถ้าเมื่อกี้มี mana ไม่รู้นะว่าผมอาจจะสวนได้หรือเปล่านะครับ ไม่แน่นะ เฮ้ยโอเมนผมวิ่งเร็วจัดไม่ทันว่ะ รอก่อนเพื่อน อีกนิกลุงยังไงล่ะครับ โดนไปหนึ่งเจ็บ ผมยังไม่ ulti ครับ เพราะผมคิดว่าเพื่อนเขาซ้อนอยู่ ถ้าผม ulti เข้าไปโง่ๆเมื่อกี้ผมอาจจะร่วงได้ อัพเป็นหนึ่งนำนะครับ มันจะ damage แรงกว่านะ คืออัพเป็นสองนำมันก็คือเราตอนเรามีลด cooldown เปิด ulti อยู่แล้วมันก็เร็วอยู่แล้วมันไม่ต้องไปอัพนำให้มันแรงหรืออะไรนะครับ ไม่รู้นะ แต่ผมเล่นอัพหนึ่งนำรู้สึกว่ามันคุ้มตรงเรื่อง damage อะใครอาจจะอัพสองนำก็ได้จริงๆมันก็ไม่ค่อยต่างกันมากเท่าไหร่หรอก ผมมาแล้วเพื่อนปับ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  dash รัวๆ dash รัวๆสวยงาม สวยงามพระราม8เอ้ยหลบก่อนหลบป้อมมาหนึ่งทีได้มาสองครับผมโอเค กับตอนนี้กำลังดีตอนนี้กำลังดี ชึบ dash หลบทางนี้ มัน dash หลบ damage ได้นะก็กะดีๆนิดนึง ถ้ากะได้ก็ถือว่ารับได้เยอะอยู่ แต่ถามว่าจะกะแบบหลบ skill สำคัญสำคัญเงี้ยใน teamfight ได้ไหมมันทำไม่ค่อยได้หรอกครับ เพราะว่าเราไม่ได้ไปคำนึงนึกถึงขนาดนั้นว่าเออเราจะหลบตัวนี้นะ เรารอ skill เพื่อหลบตัวนี้นะ อะไรอย่างนั้นนะมันไม่ใช่ ulti เรามาอีกแล้วนะ เร็วมากฮึบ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 โอ้โหโอ้โหเอจิตมาแล้วอึบถึกอยู่ถึกอยู่โอ้โหเกือบได้สองเอาดี <laughs> ตายก่อนไม่ไหวทน damage มูลาดไม่ไหวไม่งั้นน่าถ้ามูลาดตายนี้เราอาจจะได้สองเลยนะเนี่ย ทีนี้เนี่ยเราจะออกเป็น Rebasing ใช่ไหมก็คือดูดเลือด พอตอนเลือดน้อยเราจะได้เกราะมันทำให้เราถึกขึ้นครับ ให้เราออกเป็น Magic Ring ก่อน เพราะ Rebasing ก็มีส่วนผสมของ Magic Ring เช่นกัน ซึ่งพอได้มาปุ๊บ มันจะกลายเป็น 40%เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้ออกลัดๆไปเลย เราออก Magic Ring มาก่อนนะครับ พอได้ Magic Ring ปุ๊บครบ 40%ทันทีเลย ไม่ต้องไปรอรี อย่าทำเราเพื่อน ไม่เอา เฮ้ย อีกนิกโดนอะลุงเรียบร้อยลุง flicker ฟรีด้วย เมื่อกี้ flick แล้วก็ตายอยู่ดี flicker ฟรีไปแล้ว <laughs> คือบางจังหวะ flick แล้วรู้ว่าตายอยู่ดีก็ไม่ต้อง flick ก็ได้ก็ปล่อยตายไปเพราะค่าเท่าเดิม อาจจะเสีย flicker บางทีแบบเราไม่ flick เราอาจจะเก็บ flicker ไว้เล่นตอนเกิดได้ไงอาจจะมีจังหวะวือหวาพลิกเกมอะไรเงี้ยเออมีผลนะ มันมี ulti ปะวะไม่มีเหรอไม่มีผมก็ใส่อะมูลาดเป็นตัวที่ไม่มี ulti ก็จะไม่มีอะไรเลยทั้งนั้น ชีวิตนี้โอเคมูลาดตายด้วยสวยงามฮึบรัวๆตอนนี้เราออกนอกวงแล้วครับ แต่ไม่เป็นไรมันจำเป็นต้องออกแล้ว เพราะว่าโอเมนมันอยู่ตรงนี้แล้วมันไม่ออกก็ไม่ได้แล้วโอเคได้มาสี่ตัวว่ะ ดันป้อมเลย นี่เขาตายแล้ว เยอะเลย ดันเลยเพื่อน มีหวังอยู่ เราจะรับ damage เยอะแล้วเราก็น่าจะทำ damage เยอะด้วยมูลาดมี ulti หลบมาหนึ่งทีตอนนี้ยังไงแอดที่ตามมูลาดไปครับผม ผมเปิด ulti ปึ๊บ dash ไปโดน สวยงามมัน dash ไปแล้วสองทีหลบพ้นไปแล้ว แพ้ตัวนี้หนีเหมือนกันนะ ตัวไหนหนีออกจากวงได้ คือ Lauriel มันเก่งกับพวก fighter พวกแทงอะเอาตรงๆเลย พอ fighter tank อะส่วนใหญ่จะเล่นยืนในวงเรา เพราะเขามันเป็นตัวระยะใกล้ๆนะครับ แต่พวกตัว assassin เนี่ยแป๊บเดียวก็ออกจากวงเราเรียบร้อยได้แล้วโห warp กัน3-4ตัวตรงนี้เลย เขาตีมังกรครับผมรู้สึกว่านะไปเลยเพื่อนเราเยอะกว่าอย่าไปกลัว เนี่ยเรา4ตัวเขาก็4หรือเปล่าวะไม่เขา3เขา3โอ้ยไม่เข้าเลยมูลาดเอ้ยเข้าอยู่เข้าอยู่ผมไม่โดน skill 2เขาด้วยอะไรมันเลยไม่ค่อยเข้าไม่โดนลดเกาะแอตติเข้าไปแล้วครับผมช็อตนี้เปิดจังหวะเรา flicker dash วงปึ๊บชิบหาย ulti เปิดไม่ติดโดนมูลาด stun อะไรมันจะบังเอิญปานนั้นมูลาดเอ้ย ทำเราปั่นป่วนมากมูลาด เมื่อกี้ทุกคนเห็นว่ามูลาด dash มาผมกด ulti ไปแล้วแต่ว่ามันเพิ่งออกนี่หลังเพราะผมกดใหม่ <laughs> คือโดนมูลาด stun ไป โอ้ยังแบบ ยังบังเอิญอะ <laughs> ยังใช่เลยยังใช่เลยไม่เป็นไร ulti เรารีไวนะครับแต่มันเสียจังหวะเลยอะเมื่อกี้โอ้ถ้าไม่กี้ไม่โดน stun มันอาจไม่เสียจังหวะไง มันจะไม่เสียจังหวะไงมันจะดีกว่านี้ มันจะทำได้ดีกว่านี้ อยู่ไหนวะ creep โอเคอยู่นี่ไป dash เอาเลือดก่อนนะครับตอนนี้ผมได้ดีเบสซิ่งยังมาออพึ่งได้โอเคเราก็จะ dash เอาเลือดได้กับ creep นะครับเฮ้ยเจ็บย้อนขอเลือดดิ เดี๋ยวมูลาดมามูลาดไม่มี mana ด้วยนะเนี่ยเมื่อกี้ mana แทบแห้งๆมากเลยน่าจะ skill อีกได้ไม่กี่ทีผมไปช่วยเพื่อนก่อนครับตอนนี้แอททิกำลังโดนครับผม dash เข้ามาเปิด ulti และ dash รัวๆ dash รัวๆหลบเพื่อนแอททิมันจะทิ้งเราได้ยังไงล่ะเพื่อนโอ้โหออกเลยครับช็อตนี้ เพื่อนเรามาแล้วเพื่อนเรามาแล้วพอมีเพื่อนแล้วแข็งแกร่งไงล่ะมีเพื่อนแล้วแข็งแกร่งมีเพื่อนแล้วแข็งแกร่งมีเพื่อนแล้วแข็งแกร่ง <laughs> dash มันรัวสวยงามโหยถ้าเมื่อกี้3ตัวไม่ไหวแน่นอนมีแวนคอย stun รัวๆมันแพ้ carry อยู่แล้วเราเรียกแต่เมื่อกี้มีเพื่อนมาช่วยนะผมก็เลยกลับเข้าไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันจะ ulti มูลาด โอเคผมมาช่วยแล้วเพื่อน dash รัวๆ dash รัวๆสวยงามตายรัวๆเฮ้ยมูลาดมี ulti เปล่าถ้าไม่มี ulti ก็ทำอะไรไม่ได้หรอกนะ อย่าไปกลัวครับมูลาดมูลาดไม่มี ulti มันก็คือ assassin ธรรมดาที่ dash ไป dash มางงแงงงแงครับอย่าไปกลัว เอ้าไม่มี creep เปล่าวะเข้ามาโดนป้อมยิงฟรี3ทีเอาดิเอาดิโดนป้อมยิงที3ปี โดนป้อมยิงที3ทีไม่ใช่3ฟรี3ฟรีคืออะไรวะ เริ่มพูดมั่วแล้วเรา อยากได้ buff ฟ้านะตรงๆเพราะว่า mana ผมก็ครึ่งหลอดแล้วถ้าเรายิ่งเล่นไม่ตายเนี่ยเรายิ่งเล่นตายช้าเราบวกบ่อยๆแล้วเราเล่นไม่ตายใน fight อะ mana เราจะหมดเว้ย แต่ถ้าเราตายคือเราเกิดใหม่มันก็มีรี <laughs> มันก็ reset mana ให้ไง มันก็จะไม่หมดไง ไงเพื่อนตายปะนะคู่ด้วยปะนะเฮ้ยไม่คู่อยู่ กำลังไปเพื่อน กำลังไปกำลังไปทันไหมวะ ทันอยู่แหละเฮ้ยโอ้ติดคือแอดเน็ตเฉยเลยโอ้ไม่ได้ต้องออกจากวงอีกดีก่อนเนี่ยเขาไม่บวกตรงวง ulti เราเห็นปะเขาไปไกลๆแล้วเนี่ย มันไม่นี่ โอเคล่อโอเมนเข้ามาบวกข้างในได้ไหม โอเค ulti หายพอดีชึบออกก็ได้วะ ออกก็ได้วะ ช่วยเราหน่อยเพื่อนโอ้โหโดนช็อตนี้ไม่ท่าทันโอ้โหไม่ทันครับผมถ้า dash ทันเมื่อกี้อาจจะสวนได้เลยนะ มีหลายช็อตครับผมที่อยากสู้แต่ก็ขัดใจตรงที่ว่ามันโดน stun แล้วก็โดนอะไรแบบขัดเราเนาะ มันก็ไม่ได้มีหลายช็อตนะที่ผมแบบถ้าผม dash ได้ก่อนตายมันน่าจะสวนได้มันมีโอกาสสวนได้เยอะเลยเพียงแต่ว่ามัน dash ไม่ทันจริงๆร่วงก่อนตลอด เอาไปจัดไปให้มันครบทุก skill เนี่ยครับก็คอยยืน skill ไปเรื่อยๆ dash ยังไงก็ได้ dash ให้โดนครับ อันนี้ก็ fight เสร็จแล้วเขาก็จะออกนอกวงแล้วละมันก็จะสุดประมาณนี้แหละคือมันต้อง fight อยู่ในวงนานๆอ่ะมันจะแลดูเก่งถ้าฝ่ายตรงข้ามเขาเข้ามาเล่นในวงเราแต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามเขาไม่เล่นกับเราเขาออกจากวงเรามันก็ไม่สุดอ่ะไอตัวเนี้ยตัวเราเลี้ยวนะมันก็เลยแบบต้องพึ่ง space พึ่งพื้นที่อะไรอย่างงี้นิดนึงครับผม ก็พึ่งเพื่อนให้บวกแบบมีตัวยื้อตรงนั้นนานๆอ่ะหรือไม่ก็เขาฝืนใจไล่เราเงี้ยสัก2ตัวอ่ะมาไล่เราในวงโอเคอ่ะอันนั้นได้แต่ถ้าเขาหนีสักก็แค่นั้นก็ไม่มีอะไรเลย <laughs> ก็คือเขาหนีไปนะครับก็จะจบเปิด ulti ตีมังกรไปเลยนะครับเพราะว่า ไม่จริงๆไม่เพราะว่าอะไรหรอกมันก็ไม่ค่อยมีผลอะไรเท่าไหร่หรอก แต่อุ่นใจ <laughs> อุ่นใจแบบเวลาแบบศัตรูมาอะไรอย่างนี้ เพราะว่าอันจริงๆแล้ว ulti เรามัน cooldown ไวอยู่แล้วนะแต่ว่า mana เราเนี่ยแหละไม่เนี่ยแต่ตอนนี้ ulti cooldown เสร็จแล้วแต่ที่มีปัญหาคือ mana ตอนนี้มันครึ่งหลอดละเนี่ยคือประเด็น อยากได้ buff ฟ้าจากอีกนิกจังเลยเฮ้ยข้างล่าง2ตัวชิบหายหลบมาทางนี้ กันโดนปาดนี่ไง ได้นะเนี่ย เอากำอลิสใบไปแล้วครับผมช็อตนี้ dash เข้าไปเปิด ulti เนี่ยโดนคือแอดเน็ตขังอีกโดนมูลาดมาซ้อนอีกสวยแล้วไง สวยแล้วไง สวยแล้วไงสวยแล้วไงได้แวนตัวหนึ่งไหม ได้แวนตัวหนึ่งไหมได้แต่ว่าโดนโอเมนล็อกโอ้แล้วโดน4ตัวช็อตนี้อยู่นอกวงด้วย เฮ้ยจุ๊บอีกนิกมาออกไปอย่างรวดเร็วแต่ไม่เป็นไรครับน่าจะไม่รอดดูทรงเพราะคีร่าตามไปแล้วช็อตนี้มี shutdown หนึ่งทีผมอยู่นอกวงแล้วเห็นปะเพราะเมื่อกี้ผมเปิด ulti ไปแล้ว <laughs> เนี่ยตอนนี้ก็เหมือนเราไม่มี ulti แล้วเนี่ย แล้วเขาก็ไม่ได้บวกในวงแล้วแต่ได้ตัวหนึ่งก็ไม่เป็นไรครับได้ตัวหนึ่งก็ดีแล้วเราจะเก็บ ulti ไว้ fight วงในเอ้าทำไมไอ้นี่ไม่มาตัวอะไรวะ อ๋อคีร่าจะไปฆ่าแวนเหรอ ไปครับผม dash เข้า ถ้าโอเมนขังเรานะเราต้อง ulti เลย แต่เขายังไม่ขังดิเข้าใจแข็งเหลือเกิน ฮึบใจแข็งออกใจแข็งก็โดนตอดรัวๆใจแข็งก็โดนตอดรัวๆแล้วมูลาดมาช็อตนี้ warp กลับไปแล้วครับผมยอนเกือบโดนมูลาดนะ ผมเปิด ulti เลยแล้วกัน dash ฆ่าแอดเนตฆ่าแอดเนตฆ่าแอดเนต ฮึบ dash ออกมา dash ออกมามี flicker อยู่มี flicker อยู่มี save อยู่อึ๊บยังไม่ตาย <laughs> เมื่อกี้เก็บ flicker ไว้ save นะครับผมแต่ก็ตอดเข้าไปได้เยอะเหมือนกันก่อนตอนจะ flicker ออกมา จบแล้วครับเนี่ยประมาณนี้ครับผม Lauriel ก็ขึ้นอยู่กับดวงในการหาพื้นที่ ulti นิดนึงว่าเขาจะบวกกับเราหรือเปล่าด้วยมันจะแลดูเก่งถ้าหากว่าเขาลุมเราแล้วเขาแบบไม่มี stun อะไรพวกเนี้ยแล้วเรา dash ได้หลายที มันจะแลดูแบบถึกๆอะไรอย่างนี้นะครับผมมันก็จะรอดได้เนาะแต่คือหลักๆแนะนำว่าให้เข้าจังหวะ2รอดูแบบตัวมี skill อะไรพวกนี้ปล่อยไปบทแล้วก่อนแล้วเราค่อยเข้าไปมันจะดีมากกว่านะครับกับตัวเราเนาะเห็นอย่างนี้แต่ว่าผมทำ damage เยอะสุดในทีมนะครับก็คือ 150,000 นะ 31.2% ของทีมนะครับรับ damage เกือบจะเยอะสุดในทีมนะครับเป็นอันดับ2นะครับผมเห็นไหมก็คือตัวมันเป็นตัวเข้าวงในเราก็เลยรับ damage เยอะแล้วเราก็ทำ damage เยอะด้วยนะครับไปละบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
You're dead to me.